ช็อกโรงพยาบาลบึงกาฬผ่าตัดนิ่วให้คนไข้เจอพยาธิยาว 2 เมตร ใช้เวลาดึงออกร่วมชั่วโมง เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ นายแพทย์ณัฐ ทองบัวศิริไลศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลบึงกาฬได้ทำการผ่าตัดผู้ป่วยชายอายุ 79 ปี หลังมีอาการปวดท้องใต้ชายโครงขวา ซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นนิ่วในท่อทางเดินน้ำดี นายแพทย์ณัฐเผยว่าเคสนี้แพทย์ตรวจสอบเป็นนิ่วในท่อทางเดินน้ำดี จึงนัดผู้ป่วยมาส่องกล้องเพื่อนำนิ่วออก เปิดให้ท่อทางน้ำดีไหลสะดวก การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี สามารถนำนิ่วออกมาได้ แต่ในระหว่างที่เอากล้องออกจากปากผู้ป่วยนั้น แพทย์ถึงกับตกใจ เพราะมีพยาธิตัวตืดขนาด 30 เซนติเมตรติดออกมาด้วย แพทย์จึงตัดสินใจนำพยาธิออกมา แต่ยิ่งดึงก็ยิ่งมีพยาธิออกมาเรื่อยๆ แพทย์ใช้เวลานำพยาธิออกมานานกว่า 1 ชั่วโมง รวมๆกันแล้วยาว 2 เมตร